รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ
แต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด
ยกนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลานสลายสลบ
โดยชิมไปบ่นไป
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ยังอยู่กับ Apple นะคะกับรายการยกโขยงยกขยี้ตี 4:40 ค่ะโอ้โหช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม Apple และทีมงานเนี่ยก็ยังออกไปหาคุณผู้ชมตามสถานที่ต่างๆไม่ได้เหมือนเดิมค่ะแต่แน่นอนค่ะ Apple นะคะก็ยังเตรียมนะคะร้านอาหารที่อร่อยๆรวมไปถึงนะคะตลาดที่น่าสนใจมาฝากเช่นเดิมค่ะและช่วงนี้ค่ะเชฟปูรอเราอยู่แล้วค่ะกับช่วงยกโขยงติดดาวจะพาไปทานร้านไหนและจะอร่อยหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุค
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเชฟปูนิมมานศรีเมคานนท์ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่ในตัวเมืองเลยแล้วร้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมร้านนี้มีชื่อว่าร้านกวงข้าวต้มจะเด็ดขนาดไหนจะมีเมนูอะไรให้ชิมบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านกันเลยครับตามมา คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของตำนานความอร่อยของร้านกวงข้าวต้มนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเฮียกวงครับคุณผู้ชมปรบมือต้อนรับเฮียกวงหน่อยครับผมงงไปหมดแล้วเพราะว่าตอนแรกผมเดินเข้ามานี่คิดว่าจะมีแต่ข้าวต้มครับเฮียแต่เจอตู้เป็ดตู้เบลเลอร์อะไรอยู่ตรงนี้เฮียขายอะไรบ้างครับเนี่ย
สวัสดีครับผม ครับ ครับ ครับผม ก็ส่วนใหญ่เป็นเป็ดพะโล้ครับเป็นอาหารข้าวต้มแล้วก็เป็นอาหารกึ่งภัตตาคารครับผม
แล้วเมนูที่ร้านนี่ถ้ามาที่ร้านเฮียกวงนี่ต้องสั่งอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ต้องเป็ดพะโล้ครับอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นหมูทอดน้ำปลาครับ
เป็ดพะโล้
ใช่ครับ
หมูทอดน้ำปลา
เป็ดพะโล้เนี่ยน้ำต้มเป็ดเราไม่เคยทิ้งมา50 ปีแล้วครับ
นี่ไงนี่ไงเคล็ดลับความเข้มข้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในน้ำก็คือตักกากเป็ดออกแล้วก็ใส่เป็ดซ้ำลงไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมอยากให้เฮียโน้ตเนี่ยช่วยจัดอาหารมาให้ผมหน่อย
ได้ครับ
ในคอนเซปต์ปูรู้โลกรู้เฮียอยากจัดอะไรมาจัดมาได้เลยนะครับผม
ครับผม ได้ครับผมยินดีเลยครับ
โอ้โหก่อนจะไปชิมเดี๋ยวผมอยากให้เฮียช่วยฝากร้านหน่อยครับว่าถ้าเกิดคนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับหรือคนในพื้นที่ที่ยังไม่รู้ร้านกวงข้าวต้มนี่ตั้งอยู่ตำแหน่งตรงไหนบ้างครับเนี่ย
ร้านกวงข้าวต้มครับอยู่สี่แยกถนนสี่แยกโรงพยาบาลเพชรรัตน์ครับผมอยู่ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยนะครับถ้ามา ถ้าลงจากเขาค้อเนี่ยครับจะอยู่ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยครับก่อนออกจากเขตตัวเมืองครับผม
ครบทุกช่องทางการติดต่อนะครับคุณผู้ชมยังขาดอยู่อย่างเดียวคือเมนูอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันให้เฮียกวงจัดอาหารให้เรานะครับขอบคุณมากครับเฮียกวง
ครับผม
และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยและคุณผู้ชมก็รอดูอยู่ด้วยนะครับเป็นเวลาที่เราต้องชิมเมนูเด็ดของร้านกรวงข้าวต้มกันแล้วนะครับก่อนอื่นขออนุญาตถอดแว่นกันปึ๊บเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินงงไปหมดเลยมีอะไรบ้างหูนี่มีทั้งหมูสามชั้นทอดน้ำปลาหอยจ้ออุ้ยตาลายไม่รู้จะเริ่มชิมจากอะไรก่อนดีเอางี้ ผมเริ่มจากหอยจ้อก่อนเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกับผมนะครับก่อนที่ผมจะเอาเข้าปากนะครับคุณผู้ชมว่าข้างในเนี่ยมีไส้ปูจริงหรือเปล่า ถ้าผมกินเข้าไปเลยบอกอร่อยอร่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ไม่เชื่อผมอีกเราผ่าพร้อมๆกันนะ5 4 3 2 action โอ้โห ปู เดี๋ยวไปดูเลย ปูเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ คุณผู้ชม ปูเป็นก้อนอย่างเงี้ยเห็นไหม โอ้ลูกเบ้อเร่อเลย แต่ ดูอย่างเดียวไม่พอต้องชิมด้วยอยากจะรู้ว่ารสอร่อยขนาดไหนแล้วก็เนื้อแน่นหรือเปล่านะครับ1 2 3เข้าปากนะครับ หอยจ้อเขาเนี่ยผมชิมเปล่าๆนะไม่จิ้มน้ำจิ้มนะมันต้องมีรสออกพริกไทยนำมาก่อนซึ่งอันเนี้ยถูกปากมากเพราะว่าไปเจอกับน้ำจิ้มบ๊วยมันจะอมหวานไง แล้วปูเนี่ยกัดเข้าไปเป็นก้อน เป็นก้อนๆเลยนะครับใช้ปูแท้ดีแน่นอนเพราะว่าไม่มีกากปกติแล้วหอยจ้อราคาถูกๆเนี่ยเขาไปเอาเศษปูมาไงมันจะมีพวกเปลือกปูติดด้วยแต่นี่ไม่ให้เป็นปูก้อนๆเป็นลูกๆเลยคุณผู้ชมโอ้โห อันนี้เด็ดเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้กินทีหลังต่อมาเขาบอกว่าเป็ดพะโล้ของเขาเนี่ย ทีเด็ดมากเพราะว่าน้ำเป็ดเขานะครับเวลาเขาต้มเป็ดพะโล้เนี่ยเขาใส่เครื่องเทศใส่พวกกระดูกเป็ดหรือว่า ปรุงรสลงไปเนี่ยเวลาเขาต้มเสร็จเขาต้องเก็บน้ำเอาไว้เก็บเอาไว้เรื่อยๆมันจะมีความเข้มข้นมากอันนี้เป็นสูตรแบบว่าโบราณเลยผมก็ได้ยินอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก เดี๋ยวผมจะลองชิมเป็ดพะโล้นะฮะขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าผมจะกินข้าวต้มแบบเป็นวิธีที่กินแล้วจะทำให้ข้าวต้มนั้นอร่อยมากที่สุดต้องใช้ตะเกียบแล้วก็ซุยๆอย่างนี้นะครับไม่ได้เป็นการเสียมารยาทนะครับกินเป็ดก่อนเลย รสชาตินี่ซึมเข้าไปในเนื้อนะขออนุญาตนะครับ ข้าวต้มนี่ร้อนๆเลยนะ ขอซ้ำอีกหนึ่งคำ ไม่นุ่มกินไม่ได้นะครับคำใหญ่ขนาดนี้บอกคุณผู้ชมเลยไม่นุ่มกินไม่ได้นะฮะ ร้อนร้อนแต่อร่อยทนได้ เมนูต่อมาครับคุณผู้ชมอส่วนหอยนางรมครับ อันนี้ผมเคยทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า 30,000 จานผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้อส่วนหอยนางรมแบบจีนต่างกับแบบของไทยตรงที่ว่าของไทยนี่ก็ผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยแต่อส่วนจีนเนี่ยจะใช้แป้งเท้ายายม่อมนะครับกับแป้งมันสังเกตได้ว่าเขาจะมีความใสอยู่แต่สีเข้มๆเนี่ยคือเขาต้องไปฉาเอาแป้งไปฉาในกระทะนะร้อนๆเลยแล้วขยี้ขยี้ขยี้ให้มันเกิดกลิ่นควันของกระทะผสมอยู่ในเนื้ออส่วนด้วยถ้ากินเข้าไปไม่มีกลิ่นกระทะไม่ผ่านบอกเลย แป้งนี่ละลายในปากเลยนะ เฮ้ยคุณผู้ชมดู ถ้าไม่นิ่มกินคำใหญ่ไม่ได้ แป้งละลายในปากคุณผู้ชม หอยนางรมเขานะครับตัวเป่งๆเลยไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่น้อยเดี๋ยวให้หนีบให้ดู นี่ตัวเป่งๆกลมๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ไม่มีกลิ่นคาวเลย ถือว่าผ่าน ต่อมานี่เลยเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดนะ นี่หมูสามชั้นทอดน้ำปลาคุณผู้ชม เมนูนี้ปราบเซียนมาเยอะแล้วเพราะอะไรไปกินหลายที่ถ้าเกิดว่าทอดมาไม่ดีนะเคี้ยวเข้าไปช่วงเนื้อกับมันนี่นุ่มแต่มันจะไปติดตรงหนังเพราะหนังมันด้านไงเคี้ยวไม่ได้เคี้ยวไม่ได้ปุ๊บก็คุยกับคุณผู้ชมต่อไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกัน ได้ยินเสียงไหมหนังยังกรอบตึงอยู่เลยนะโอ้ยตอนนี้คุณผู้ชมยังมีอีกหลายเมนูที่ร้านกวงข้าวต้มนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะกินให้หมดทุกเมนูเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับยังนึกไม่ออกยังไม่แน่ใจว่า รสชาติอาหารเป็นยังไงนะผมขอย้ำกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบว่าอาหารทุกอย่างนะครับที่ร้านกวงข้าวต้มนะครับอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับ
โอ้โฮกับร้านนี้เลยค่ะร้านกวงข้าวต้มเพชรบูรณ์นะคะน่าทานมากๆเลยคือถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยากจะไปทานถึงที่เลยแต่ว่าเชฟปูคะทานเยอะมากๆเนี่ยอย่าลืมดูหุ่นตัวเองด้วยนะคะ <chuckles> อันนี้แซวๆเฉยๆนะคะขำๆนะไม่บุลลีไม่บุลลีนะเอาล่ะค่ะแต่ว่าช่วงหน้านะคะยังมีนะคะสิ่งที่น่าสนใจรออยู่ว่าจะพาไปดูตลาดสดที่ไหนถ้าอยากจะรู้นะคะว่าช่วงหน้าจะพาไปที่ไหนนะคะอดใจรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
เที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
สดจริงสะอาดจริง ที่บิ๊กซี
กลับมาแล้วนะคะกับช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงค่ะโอ้โหวันนี้เนี่ยนะคะแอปเปิลก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทัวร์ตลาดสดที่ไหนคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะอยากจะรู้เหมือนแอปเปิลหรือยังถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมที่น่ารักที่ตื่นเช้าตรู่มาดูรายการยกโขยงยกขยี้กันนะคะ และตลาดวันนี้ที่เราจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันเผื่อว่าจะแวะไปจ่ายกับข้าวกันนั้น ถ้าหากคุณผู้ชมเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็อยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนในเมืองหรือว่าจังหวัดต่างๆ เราก็พาคุณผู้ชมมาแนะนำที่เมืองเพชรบูรณ์เลยค่ะ โดยมี2ตลาดคือตลาดเทศบาล2และตลาดเพชรพัฒนา ตลาดทั้งสองนี้มีพื้นที่ติดกัน โดยตลาดทั้งสองแห่งนี้คึกคักกันตั้งแต่เช้ามืดจนถึงสายๆ ซึ่งตลาดเพชรพัฒนาจะเป็นตลาดขายส่งเป็นส่วนใหญ่ ถ้าอยากได้ของจำนวนมากๆ ก็ต้องที่ตลาดแห่งนี้เลยค่ะ ไม่พลาดแน่นอน แต่ถ้าอยากได้ของดีของสดของชาวบ้าน ก็เชิญเลยที่ตลาดเทศบาล2โดยเช้าๆจะมีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาค้าขายเต็มตลอดทางเดินเลยเลยค่ะ มีให้เลือกมากมาย ถูกและคุณภาพดีอีกด้วย เราก็เดินตลาดกันมาสักพักแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เชฟปึงจะต้องโชว์เมนูความอร่อยจากปากซอยกันแล้ว และวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยของผมวันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับผมเป็นเมนูแคบหมูสมุนไพรครับผมส่วนผสมของผมก็มีแคบหมูครับ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง ใบมะกรูด ตะไคร้ และที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้น้ำพริกนรกตาพันท้ายนรสิงห์ครับ ก่อนเดินผมก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนผมจะทอดสมุนไพรง่ายๆเลยครับอย่างเช่นใบมะกรูดก่อนครับ อันนี้ผมจะทอดใบมะกรูดแล้วพักทิ้งไว้ก่อนครับ ต่อไปก็ทอดพริกขี้หนูแห้งครับ อันนี้เวลาทอดพริกขี้หนูแห้งห้ามใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยวจะไหม้ก่อนครับ อันนี้เวลาทอดผมก็จะไม่ทอดจนเกรียมเลยครับผมจะทอดเผื่อให้น้ำมันระอุในพริกแล้วก็จะดำขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ ต่อไปก็เป็นกระเทียมครับ วันนี้ผมไม่ใช้กระเทียมสับวันนี้ผมใช้สไลด์เป็นแผ่นๆหรือเป็นแว่นครับ อันนี้กระเทียมผมก็เริ่มเกรียมแล้วครับผมจะตักคือพักทิ้งไว้เหมือนกันครับ ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งในการทอดบางทีเราสามารถคลุกแป้งอเนกประสงค์หรือแป้งสาลีในหอมแดงแล้วก็ลงไปทอดก็ได้ครับผมอันนี้หอมผมก็เริ่มจะเกรียมแล้วครับ ต่อไปก็เป็นตะไคร้ครับ อันนี้ผมใช้ตะไคร้ซอยบางๆเลยครับเวลาทอดเนี่ยผมจะทอดทีละอย่างครับอย่างเช่นผมจะทอดกระเทียมก่อนหรือหอมก่อนแต่จะไม่ทอดรวมกัน อย่างตะไคร้นี่ผมก็ทอดแยกต่างหากเพราะว่าตะไคร้นี่ผมซอยละเอียดแล้วก็บางมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าผมทอดรวมกันเนี่ยตะไคร้ก็จะไหม้หรือเกรียมก่อนครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้สมุนไพรทุกอย่างนี่ผมก็ได้ทอดเสร็จรวมกันเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะผัด น้ำพริกนรกก่อนครับ อันนี้ที่ผมใช้น้ำพริกนรกเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำพริกนรกเนี่ยจะมีรสชาติกลมกล่อมอยู่ในตัวหมดแล้วอันนี้ผมก็จะใช้แคบหมูครับ ใส่ลงไปก่อนครับ หลังจากผัดเข้าที่เรียบร้อยแล้วใบมะกรูดกระเทียมหอมตะไคร้แล้วก็พริกแห้งที่ทอดเตรียมไว้ครับผสมกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
เรียบร้อยแล้วครับเมนูง่ายๆในช่วงโควิดสำหรับวันนี้
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากพวกเราตื่นสายลากสลายเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
แคบหมูสมุนไพรครับ
ยกขยี้ตี 4:40
โอ้โฮเมนูนี้นะคะแคบหมูสมุนไพรคือเห็นแล้วเนี่ยได้กลิ่นน้ำพริกนรกมาเลยค่ะเพราะว่าเป็นน้ำพริกนรกจากพันท้ายนรสิงห์อร่อยเหาะค่ะ เอาละค่ะแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าเชฟปึงเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งเมนูรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้าแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ
สายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนา
คือปกตินะคะแกงเนี้ยเราจะใช้หอยขมหรือว่าหอยหวานใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่า
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเชฟปึงเปลี่ยนมาเป็นดักแด้
ต้องหลบ ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการ
เป็นดักแด้ครับ
ใช่
ยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
คือลองใหม่ๆดูค่ะเผื่อแบบเฮ้ยทานแล้วชื่นชอบติดใจทำทานได้ทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม
ตื่นก็ยกกันไปเช้าก็ไป
มาแล้วดักแด้ใส่ลงไปแล้วค่ะ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
กลับมาสู่ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่กับเชฟปึงเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เชฟปึงมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเชฟปึ
สวัสดีครับ
ง แล้ววันนี้ล่ะคะเชฟปึงคะมีเมนูอร่อยอร่อยอะไรมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านัคะ
ครับ ว นนี้ผมก็เอาเมนูบ้านๆมาทำเลยครับวันนี้ผมเป็นแกงคั่ว
ค่ะ
ดักแด้ครับ
ดักแด้โอ้โหวันนี้คือของโปรดของใครหลายๆคนเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ
นี่เอาละค่ะแล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างคะเชฟปึงวันนี้
อันนี้ผมก็มีดักแด้
ค่ะ
มันมีโปรตีนแล้วแต่ผมเพิ่มวิตามินคือมะพร้าวอ่อน
อา
แล้วก็กะทิแล้วก็ชะอมน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาครับแล้วพริกแกงอันนี้พริกแกงคั่วของผมครับ
ค่ะ อ๋อพริกแกงคั่วด้วย
ครับผม
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ
ครับผม
เชื่อว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วแน่นอนเชฟปึงพร้อมไหมคะ
ครับผมพร้อมครับผม
ลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นนี่ผมก็จะคั่วดักแด้ให้หอมกรอบก่อนครับผม
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ผมจะคั่วไฟอ่อนๆครับ
อ๋อต้องไฟอ่อนๆเท่านั้นใช่ไหมคะเชฟปึงอืม
ใช่ครับผม เพื่อเพิ่มความหอมครับ
ค่ะ ดักแด้นี่หาซื้อยากไหมคะเชฟปึงปกติ
อันนี้เดี๋ยวนี้เขาจะวางแบบแช่แข็งอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยเขาแช่เป็นแพ็คแพ็คแพ็คละครึ่งโลโลนึงครับ
อ๋อ อา อาๆเราก็ซื้อง่ายๆเลยเอากลับมาทำ
ครับผม ครับผมอันนี้ระหว่างผมรอคั่วแห้ง
ค่ะ
พริกแกงคั่วนี้อันนี้ผมก็ทำเองครับและที่สำคัญครับที่เวลาโขลกเนี่ยผมจะใส่กะปิครับผมกะปิแท้ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
โอ้ อ๋อนี่ให้นี้เลยค่ะยกนิ้วให้เลยสุดยอด
สุดยอดเลยครับผม ครับผม
กลิ่นของดักแด้เริ่มโชยมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับผม มันกลิ่นเป็นเฉพาะของมันครับดักแด้
ใช่ๆ คือได้กลิ่นปุ๊บก็รู้เลยนะว่าเนี่ย ต้องดักแด้ทอดแน่
ครับผม ครับ อันนี้เราคั่วหอมแห้งแล้วนะครับผมตอนนี้ว่าผมจะกลับไปนำไว้ที่เดิมก่อนพักไว้ก่อน
ๆค่ะ อ๋อ
อันนี้พักไว้ก่อน
คั่วเสร็จก็มาพักไว้ที่เดิมก่อน
ใช่ครับ ผมก็จะใช้กระทะอันเดิมเนี่ยผัด พริกแกงครับ
ค่ะ อ๋อใช้กระทะเดิมเลย
ครับผม
ใส่น้ำกะทิ โอ้โฮ ต้องผสมให้เท่ากันเข้ากันก่อนเนาะเชฟปึง
ครับผมคือผัดให้พริกแกงมันสุกก่อนถ้าเวลาผัดไม่สุกเนี่ยมันรสชาติจะออกบาๆหรือว่ารสชาติมันออกเฝื่อนๆอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ
อันนี้เริ่มแห้งแล้วครับเริ่มสุกแล้วครับผมก็จะใส่กะทิเลยครับ
ค่ะ ใส่กะทิไปเลย โอ้โฮเมนูนี้เดี๋ยวแอปเปิลต้องลองไปทำบ้าง
ครับเป็นเมนูง่ายๆครับ
ใช่ใช่ค่ะ พยายามแบบว่า memory ไว้ก่อนจำไว้ก่อนทำมีใช้อะไรบ้างด้วย
ใช่ครับผม
สีสวยเลยนะคะเชฟปึง
ครับผม ครับผมเริ่มตีเริ่มขึ้นแล้วครับ
สีเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ครับผม อันนี้ผมก็จะใส่คือยอดมะพร้าวอ่อนครับ
ค่ะเชฟปึง แป๊บเดียวก็สุกใช่ไหมคะยอดมะพร้าวอ่อน
ใช่ครับผม
อันนี้ของโปรดเลยชอบมาก
ครับผม
อร่อยค่ะ พอแบบทานแล้วจะกรุบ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 นิดนึงเนาะเชฟปึงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ผมก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับผม
นวล ค่ะ คือแล้วถ้าสมมุติแบบว่าบางท่านเนี่ยไม่มีน้ำตาลปี๊บจริงๆใช้น้ำตาลทรายแทนได้
ใช้น้ำตาลทรายก็ได้ครับแต่ว่าถ้าความอร่อยเนี่ยมันจะสู้น้ำตาลปี๊บครับ
ก็ได้ แต่สู้ไม่ได้ ความอร่อยสู้ไม่ได้
ความอร่อยสู้ไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะยังไม่หมดเท่านี้อาจจะปึงค่ะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนมสดหนองโพนมโคแท้ๆนะคะตัวนี้เนี่ยปกติเราไปตลาดปุ๊บเราจะไปแจกจ่ายให้พี่น้องที่ตลาดทุกท่านเลยละค่ะและที่สำคัญเนี่ยนอกจากสุขภาพของเราจะดีแล้วนะคะเรายังช่วยเหลือเกษตรกรอีกด้วยค่ะ
อันนี้เดือดแล้วครับผม
เดือดแล้วค่ะเราก็ใส่ดักแด้ท้ายสุดเลยเหรอคะเชฟปึง
ครับผมยังครับแต่ท้ายสุดครับแต่ตอนนี้ผมได้ใส่ชะอมก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ ชมนี่ผักที่แบบไทยๆหาง่ายมากยิ่งต่างจังหวัดนี่ปลูกกันเยอะเลยนะคะ
ครับผม อยู่ริมรั้วครับริมรั้วครับผม
ริมรั้วเลยใช่ค่ะ คือปกตินะคะแกงเนี้ยเราจะใช้หอยขมหรือว่าหอยหวานใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่า
ครับผม
วันนี้เนี่ยเชฟปึงเปลี่ยนมาเป็นดักแด้
เป็นดักแด้ครับผม
ใช่คือลองใหม่ๆดูค่ะเผื่อแบบเอ้ยทานแล้วชื่นชอบติดใจทำทานได้ทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม มาแล้วดักแด้ใส่ลงไปแล้วค่ะ โหกลิ่นเครื่องแกงผสมดักแด้นี่แบบหอมแบบว่าคือดูรู้เลยว่าเป็นดักแด้แล้วก็เครื่องแกงผสมกันเลยเสร็จแล้วเหรอคะเชฟปึ้ง
ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวแอปเปิลต้องขอเหมือนกันค่ะนี่เลยค่ะพลาดไม่ได้ขอเก็บรูปสวยๆไว้ในความทรงจำนะคะกับโทรศัพท์ vivo Y72 5G ค่ะและเลนส์ของเขานะคะมีถึง3เลนด้วยกันหน้าจอใหญ่มากๆความจุถึง128 กิกะไบต์ด้วยกันค่ะเดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงนะคะ เก็บความสวยไว้ดูนะคะกับรูปถ่าย โอ้โหเชฟปึงคะ สุดยอดมากค่ะ
ชัดมากเลยครับผม
ชัดมากๆคุณผู้ชมลองไปหาซื้อดูค่ะรับรองว่าสวยมาก
เรียบร้อยแล้วครับผม แกงคั่วดักแด้ครับ
จริงๆแล้วนะคะเมนูนี้เนี่ยต้องถูกแจกจ่ายให้พี่น้องชาวตลาดทุกท่านด้วยนะคะแต่ว่านะคะช่วงนี้โควิดนะคะเราก็ไม่สามารถออกไปได้แน่นอนค่ะว่าถ้าโอกาสหน้านะคะโควิดได้คลี่คลายไปแล้วเนี่ยแอปเปิลสัญญาเลยค่ะว่าจะนำไปแจกจ่ายให้พี่น้องชาวตลาดได้ทานกันทุกท่านเลยละค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะที่ให้การสนับสนุนรายการของเราค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแอปเปิลและเชฟปึงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเราสองคนขอกล่าวคำว่า
ยกขยงยกขยี้ตี
ยกขยงยกขยี้ตี 4:40 สวัสดีค่ะ
4:40 สวัสดีครับ
ยกไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40